ผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยต้องมีปัญหากับการเจอมูราดที่ offlane แน่นอนสำหรับใครที่เล่นแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวกับมูราดใน offlane เลยเนี่ยปัญหาเหล่านั้นเนี่ยจะหมดไปขอเพียงแค่คุณเนี่ยดูคลิปนี้ให้จบก็พอแล้วครับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ trick วิธีการเล่น Florentino ยังไงให้มูราดกลัวกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับซึ่งการทำให้มูราดกลัวเนี่ยมันไม่ยากเลยครับเพียงแค่เราเนี่ยปาดอกขัด ulti เขา แล้วก็ลำสวนแค่นั้นก็พอแล้วครับการที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยมันอาจจะฟังดูง่ายนะครับแต่จริงๆมันก็ง่ายแหละแต่มันก็อาจจะต้องใช้ประสบการณ์สักหน่อยนะครับส่วนถ้าจะให้ผมบอกเนี่ยว่าทำยังไงถึงจะขัด ulti มูราดได้เนี่ยผมก็พอจะบอกได้นะครับแต่ว่าทุกคนก็ต้องอาศัยฝึกฝนกันด้วยนะซึ่งจังหวะปาดอกที่ผมแนะนำเนี่ยคือตอนที่มูราดเนี่ยสับ ulti ได้ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือมูราดเนี่ยจะสับทั้งหมดห้าครั้งนะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณครั้งที่สามให้เราเนี่ยปาดอกไปตรงที่เขากำลังสับอยู่เลยนะครับมันจะทำให้มูราดติด stun แล้วก็หยุดสับทันทีเลยเดี๋ยวผมจะ slow เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดๆกันนะครับ แต่ด้วยความที่ว่านี่คือ เอ ไอ นะครับมันอาจจะทำให้จังหวะเนี่ยไม่ได้เป๊ะมากเท่าไหร่เพราะว่า เอ ไอ พอสับเสร็จก็จะยืนนิ่งๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูการขัดสับในเกมจริงๆกันเลยดีกว่าครับก็ไม่บ่อยเท่าไหร่นะครับที่ผมเนี่ยจะกดมาชนเลนกับมูราดได้นะเพราะว่าถ้าทีมเราไม่แบนเนี่ยทีมตรงข้ามก็แบนอยู่ดีนะครับและในจังหวะแรกที่ผมเอามาให้ดูนะครับผมก็ยืนรอมูราดสับเลยแล้วก็ขัด ulti โชว์ไปหนึ่งทีจังหวะต่อมาเนี่ยผมกำลังเอาปูอยู่นะครับแล้วก็มูราดก็เข้ามาเพื่อที่จะแย่งนะแล้วก็สับไปผมก็รอขัด ulti เขาเลยแล้วก็ flicker เข้าไปใส่เขาแล้วแล้วเขาก็ flicker หนีผมไปพร้อมกับกด warp ใส่ซะด้วยชอบจริงๆเวลามีคนทักทายแบบนี้เนี่ยแล้วมูราดเนี่ยก็เหมือนจะแกน warp เสียทุกครั้งที่เจอหน้าผมเลยและครั้งนี้เนี่ยผมก็เลยจัดให้เขาแบบเต็มๆไปหนึ่งชุดโดยการขัด ulti หนึ่งครั้งผมเนี่ยยืนปล่อยให้เขาสับผมเลยเพื่อที่จะขัด ulti เขาแล้วก็ลำใส่เข้าไป บอกเลยว่า flicker เนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้คุณรอดตายทุกครั้งเสมอไปนะครับ และก็ต้องขอบคุณที่ชมผมในจังหวะนี้ด้วยนะครับคุณมูราดจังหวะต่อมาที่ผมขัดให้ดูเนี่ยก็เป็นจังหวะที่มูราดเนี่ยเข้ามาสับงงๆนะครับแล้วก็โดนผม Q แบบงงๆเหมือนกันผมก็ยังงงเลยทำไมเขาถึงตายจังหวะเนี้ย นี่เป็นจังหวะสุดท้ายที่ผมขัดมูราดให้ทุกคนดูนะครับผมเนี่ยกำลังจะเข้าไปจบบ้านของศัตรูและมูราดเนี่ยก็พุ่งเข้ามาสับผมเนี่ยก็ยืนรอจังหวะที่เขาสับแล้วก็ปาดอกขัดไปเลยแล้วผมก็ล่ำต่อเพื่อเก็บ เอส ให้ทีมแล้วก็จบบ้านศัตรูกลายเป็นชัยชนะของผมไปในเกมนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการทำให้มูราดกลัวหรือการแก้ทางมูราดในคลิปนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเพียงแค่ทุกคนเนี่ยพยายามฝึกจับจังหวะมูราดให้ได้นะครับแล้ว trick นี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้กับหลายๆตัวเลยนะครับที่มี skill ในการแบบ stun นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับแต่ผมคิดว่ามันจะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับ main ฟอเรนที่เพิ่งหัดและก็สู้มูราดไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดสงสัยอะไรหรืออยากให้มี trick ไหนมาสอนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามให้เพื่อดู trick อื่นๆด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ